สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ครัวสมพรนะคะ เมนูวันนี้จากครัวสมพรนะคะ ก็จะเป็นเมนูผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ นี่เลยจ้า วัตถุดิบก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งแตง มะเขือเทศ หอมใหญ่ แล้วก็แครอทนะคะ หั่นไว้แล้ว แล้วก็จะมีกุ้งนี่นะคะ กุ้งอันนี้ก็ใช้ประมาณ 10 ตัวนะคะ ซื้อมานี่นะคะ แล้วก็จะมีสับปะรด อันนี้แช่เย็นไว้ 2 วันแล้วนะคะ ก็จะออกแบบช้ำๆนิดนึงนะคะ สับปะรดอันนี้หวานมากๆเลยจ้า แล้วก็จะมีกระเทียมสับ น้ำตาลปี๊บ วันนี้สมพรใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวเล็กน้อยนะคะ นี่เลยจ้า เครื่องครบแล้วเราก็ไปผัดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใบใหญ่ใบสวยในครัวจ้า ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาเจียวกระเทียมที่เราสับไว้ก่อนนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมเลยจ้า เมนูผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่ทานแล้วไม่อ้วนจ้า ผัดใส่กุ้งนะคะ วันนี้ ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็เป็นเมนูที่ครัวสมพรทำกินเป็นประจำนะคะ สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป นี่จ้า กระเทียมเหลืองหอมแล้วนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไปผัดนะคะ กุ้งก็แกะเปลือกออกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะคะ ว้าว กลิ่นหอมเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่แตง มะเขือเทศ แครอท หอมใหญ่ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปผัดนะคะ ตามด้วยสับปะรดจ้า ผัดเปรี้ยวหวาน ใส่สับปะรดด้วยนะคะ งวดนี้ งวดที่แล้วผัดไปไม่ได้ใส่สับปะรดนะคะ วันนี้ก็ซื้อมานะคะ นำมาผัดเปรี้ยวหวาน เมนูนี้อร่อยมากๆเลยจ้า เราก็มาเติมน้ำปลา ใส่ลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ ปรุงรสตามที่เราชอบเลยจ้า ผัดเปรี้ยวหวานนะคะ ก็จะมี 3 รส มีเค็ม มีหวาน แล้วก็มีเปรี้ยวนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมะนาว ใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ใครมีน้ำตาลอะไรก็สามารถใช้ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกเลยจ้า เราก็ผัดให้เข้ากันนะคะ ผัดให้น้ำตาลละลายนะคะ ให้แตงสุกนิดนึง เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ง่ายนะคะ แล้วก็อร่อยด้วย กินแล้วไม่อ้วน เพื่อสุขภาพด้วยจ้า เราก็เติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะ ให้แตงสุก นี่ เติมซีอิ๊วลงไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความอร่อยจ้า นี่นะคะ ก็เริ่มที่จะสุกแล้วนะคะ แตงก็ใครชอบแบบกรอบๆกรุบๆก็ไม่ต้องผัดนานนะคะ เมนูผัดเปรี้ยวหวานจ้า เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำไปทำทานได้นะคะ คิดไม่ออกหาเมนูไม่เจอ เข้ามาช่องสมพรนะคะ ก็จะมีหลากหลายเมนูให้เพื่อนๆเข้ามารับชม แล้วก็นำไปทำทานกันนะคะ เราก็ชิมรสได้ที่แล้วนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เมนูผัดเปรี้ยวหวาน ตักใส่จานสวยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ กำลังร้อนๆเลยนะคะ กินกับข้าวสวยอร่อยมากๆเลยจ้า นี่นะคะ ผัดเปรี้ยวหวานก็สมพรนะคะ ก็จะออกชอบรสนะคะ ออกหวาน เปรี้ยวนะคะ จะไม่ชอบเค็ม นี่จ้า เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะ เราก็ไปทานกันนะคะ อร่อยอร่อยจ้า ผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะคะ สีสันน่ากินมากๆเลย ใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้สมพรด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทั้งเพื่อนใหม่แล้วก็เพื่อนเก่านะคะ ที่เข้ามารับชมจ้า ไปค่ะ เรามาทานด้วยกัน อร่อยๆนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ฟ้าครึ้มทั้งวัน ลมพัดเย็นสบายไม่ร้อนนะคะ พบกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ